อยู่ห่างๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยววิ่งไปพ่นพ่านนะครับผม ในช่วงเวลาที่เขาคึก
แม่แม่ สวัสดีนะคะไม่รู้พี่ดาวเป็นอะไร โอ้ยหอบเลย ลองลั่นป่าเลยนะคะ นี่ดูแม่แม่ สงบแล้ว เป็นอย่างล่ะ <laughs> เจอเพื่อนนะคะแม่แม่ไม่ได้เจอเพื่อนนานเบิงหันหลังให้ควันโจเลย โอ้ย แล้วแบบน้องน้ำจับโทรศัพท์แทบไม่ทันเลยนะคะแม่แม่ คุณเสียงผู้ใดห่าว อุ๋งอิงสัมพ่อ นั่น เสียงอุ๋งอิงหน่อย โอ้ย ห่าวห้องมาย่างดังเลยพุ่นพุ่นพุ่นแม่แม่เบิ้ง <laughs> ยังโอ้ย ยังเพิ่นมีสิเตะดินอีกนะคะนี่ควันโจต้องมาคุม ร้องลั่นป่าเลยนะคะแม่แม่ได้กลิ่นโบวี่ด้วย พุ่นโบวี่สั้นสูเลยพุ่น ขนาดแบบนู่นพุ่นพุ่นแม่แม่เบิ้ง เฮ้ยโอ้ย
ตรงนี้
คึกคึกแม่แม่คึกแห้ง
ไก่ไปไหนแล้วเล่นหาวใจ
เบิ้งเพิ่นแนมนะคะแม่แม่เพิ่นเอียงมาเด้
เสียงเอียงคือเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เสียงกระดิ่งอะเด้ เสียงกระดิ่ง
บ่
กระดิ่งใหม่แหมกระดิ่งใหม่ที่ว่ามันกระทบกันนะ
กระดิ่งไม่อุ้งอิงบ่
แมนกระดิ่งใหม่อุ้งอิง
เห็นอยู่บ่บ่มืด
มือเห็น ดูแม่แม่ดูเพิ่งไปแล้วไปแล้ว <laughs>
คึกมากคึกมาก โอ้ ไปดูต้นไม้นะครับว่าเป็นไง ต้องให้คอนโจ้เข้าไปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพี่ดาวคึกนะครับผม คึกมากต้องควบคุมไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มีเสียงทักทายด้วยนะครับผม เป็นไร ยังคือห่าวเถอะ เอ๊หลวงพ่อเพิ่นจะตื่น เอา โอ้เสียงนะครับผมเอา โอ้ต้นไม้เป็นไงเลยเฮานิ่ง เอา แน่แน่ แน่ไปเล่นต้นไม้โอ้ต้นใหญ่เลยนะครับ ลมนะครับพี่ดาว เสียงอุ้งอิง ร้องล่อนะครับ ลองล่อพี่ดาวนี่คือจะไปให้ได้นะครับ ไม่ได้เจอนานนะครับ ไม่ได้เจอน้องนานก็จะคึกแบบนี้นะครับ ช้าง โอ้โห พี่ดาว มีโวยวายอีกนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่มากนะครับผมโอ้โหล้มได้เฉยนะครับ พี่ดาว สุดยอดพลังเยอะมากนะครับผม โอ้โหดูครับ ไปเหยียบต้นนี้นี่อีกนะครับ เอาเวลานี้คือเขาคึกมากนะครับผม เนี่ยดูขา โอ้พี่ดาวคึกมากเลยนะครับวันนี้ นิ่งนิ่งนิ่ง ต้องควบคุมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอุ้งอิงนี่ร้องหลอกล่อนะครับผมถอย <laughs> ครับ เรานะครับ ลองหลอกล่อนะครับผมพี่ดาว โอ้โห คึกมากนะครับ บางครั้งเวลาเขาคึกมากๆนี่ต้อง อยู่ห่างๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยววิ่งไปพ่นพ่านนะครับผม ในช่วงเวลาที่เขาคึก อ่ะ ปาเลยปา ต้องอยู่ห่างนะครับวันนี้พี่ดาวคึกมากเลยไม่เคยเห็นพี่ดาวคึกขนาดนี้เลยนะครับผม ต้องแบบกำชับไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเล่นต้นไม้เขานะครับ ต้นไม้หลวงพ่อ เวลาที่เขาเหมือนกับ คึกมากๆนะครับผม ก็อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะครับแม่บางครั้งช้างคึกมากๆนะครับผม เดี๋ยวเขาแบบวิ่ง ไม่ วิ่งหาเรานะครับผม นะครับผมโอ้โหวันนี้ เห็นพี่ดาวนะครับผม คึกมากกว่าปกติเลยนะครับผม ถอย เอา เลี้ยง แน่แน่ โอ้โห ดูครับทั้งงวงทั้งขานะครับผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ อันตราย <laughs> เดี๋ยวเขาแบบคึกมากนะครับผม
สุดโตแล้วเจนั้น เอาหัวไฟ หัวไฟมาให้
ช่วงนี้ใครเขาก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมยิ่งเป็นน้องน้ำนี่ถ้าเดินเข้าไปนี่ในช่วงนี้เนี่ย
บ่กล้าเข้าใกล้ดอกพี่ดาว
พี่ดาววืดวัดนะครับผมกลัววิ่งแล้วโดนพลาดนะครับผม ต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะครับผม อารมณ์คึกนะครับผมอารมณ์คึกของช้าง ดูขาหลังนะครับ ดีใจนะครับได้เจอเพื่อน แน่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  เล่นแล้ว เล่นแล้ว นะครับผม เวลาเขาคึกนะครับผม ช้างเขาจะมีเวลาของเขานะครับแม่ๆ เนี่ย อาการแบบนี้คือช่วงที่แบบไม่ได้เจอกันนานนะครับผม ไม่ได้เจอเพื่อนนาน อุ๋งอิ๋งก็ร้องหลอกล่อด้วยนะครับผม ต้องให้คุณนายสงบอารมณ์ก่อนนะครับผม กรี๊ดกร๊าดมากเลยนะครับผม เนี่ย แบบว่าไม่ได้เจอกันนานคือกี่เดือน 2 เดือนนะครับผม ที่ไม่ได้เจอเพื่อนนะครับผม ก็คึกมากเป็นธรรมดานะครับแม่ๆ เวลาช้างมาออนทัวร์นี่คือร่างกายเขาสมบูรณ์มากเต็มที่นะครับผม แล้วเป็นช่วงที่เหมือนกับนานๆได้เจอเพื่อนครั้งนะครับผม ก็จะมีคึกนะครับผม คึกมาก อย่าซนเด้อพี่ดาว ถ้าดื้อเดี๋ยวโดนติดปอกนะ <laughs> ต้องใส่ safety นะครับผม ต้องใส่ safety เดี๋ยวรอให้พี่ดาวแบบหายคึกก่อนนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เข้าไปไม่ได้ กลัวแบบคึกแล้วคือขานะครับผม ขาดีดซ้ายดีดขวาแล้วไปโดนเรานะครับแม่ๆ อันตรายนะครับผม อันตราย แบบช่วงเวลาที่เขาคึกนะครับผม เราเข้าไปเขาก็ไม่รู้นะครับผม ต้องห่างๆไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้พี่ดาวหายคึกก่อนนะครับ <laughs> ไม่เคยเห็นพี่ดาวคึกอะไรขนาดนี้เลยนะครับผม คือแบบวันนี้โอ้โห คึกมากนะครับผม ต้นไม้หลวงพ่อล้มไปแล้วหนึ่งต้นนะครับผม เดี๋ยวรอให้คุณนายสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับผม ต้องใส่ safety ด่วนเลยนะครับผม มีเสียงคำรามด้วยนะครับผม โอ้ ทั้งเสียงทั้งวิ่งทุกอย่างเลยนะครับผม นี่นะครับแม่ๆ นานๆได้เจอเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าอันนี้ยังไม่ได้เข้าไปหาเจ๊โบนะครับผม ยังไม่ได้เข้าไปทักทายกัน ถ้าเข้าไปหาเจ๊โบนี่คงแบบร้องปี๊ดปาดปี๊ดปาดแน่นอนนะครับผม คงเอาออกจากกันไม่ได้นะครับผม คงแยกออกไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับผม ถึงจะปล่อยพี่ดาวไป แต่ตอนนี้มืดค่ำแล้วนะครับผม เริ่มมืดแล้วนะครับแม่ๆ พรุ่งนี้ก็คงจะได้เจอกันกับเจ๊โบนะครับผม คงจะได้ไปอยู่หลักด้วยกัน ได้ทักทายกันนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ต้องให้อยู่คนละหลักก่อนนะครับ นี่นะครับผม ครับแม่ๆ คลิปนี้นะครับผม ควาญโจ้ก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ